ทำงาน สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มื้อนี้ดีใจได้ขากล้องพี่น้องครับ มี FC เพิ่นเอามาฝาก โอ้ สุดยอดเลย ขากล้องราคา 3,000 พุ้นเด้อพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ <laughs> ราคา 3,000 ได้ขากล้องใหม่ ได้ขากล้องใหม่ มากันสิไปทดสอบขากล้องใหม่ อิหยังอัน หมุนเอาก็ได้ คือยืนหมุนอยู่ก็มองเลยพี่น้องพุ้น โอ้ แจ๋ว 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 ไป เอาลุกหาทำมาหากิน ไป
ขอลองขากล้องใหม่แล้ว
ทดสอบ ทดลองขากล้องใหม่ครับพี่น้องครับ พ้อกันในช่วงนี้ ช่วง 5 โมงแลง 4 โมง 5 โมงครับพี่น้องครับ <coughs> ทดลองขากล้องใหม่ โอ้ สุดยอด ย่างดูย่างขนาดนั้น สุดยอดเลย สุดยอดเลย <laughs> เอาอีกจักคลิปกันพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ชมกันพี่น้องแฟนคลับ FC มื้อนี้ได้ขากล้องใหม่ทดสอบขากล้อง ทดสอบขากล้อง มี FC ซื้อมาฝาก ก่อนสิไปหาอาบน้ำอาบในแต่งตนแต่งโตครับพี่น้องครับ สิบ่ได้สั่นคือเก่าแล้วครับพี่น้อง บาดทีนี้ ตอนนี้เวทีเฮาได้ไปแล้ว 99.99% ครับพี่น้องครับ ยกคานไฟขึ้น แล้วก็เทสเสียงกันแม่นหาเต็ม 100% พอดีเลย ขอบคุณเจ้าของขากล้องเด้อนะครับ ที่เอามาให้ สนามมื้อนี้สุดยอดพี่น้อง เป็นสนามหญ้า พี่น้องบ่ต้องย้านว่าฝนสิตก ฝนบ่มีตกครับพี่น้องครับ สังเกตเบิ่งพื้นหญ้าแล้ว 2 เดือนฝนยังบ่ได้มาเลยนี่ นี่ นี่คือพัทยาใต้สาย 3 ลานของป๋าเกือ พี่น้องคงสิรู้จักกันดีนะครับ ฉะนั้นแล้ว พี่น้องให้มาแต่เว็นครับพี่น้องครับ มื้อนี้ เพราะว่าทีมงานเฮาสตาร์ทเลยคือ 18 นาฬิกา เป็นการสตาร์ทเลย 1 ทุ่มก็เจอมาเจ้ามายาวกับลำเพลินกันซะก่อน ลำเพลินของพระเอกใหญ่ พระเอกใหญ่เลยทีเดียว ใหญ่ใหญ่ มื้อนี้ลมดี บรรยากาศดี อากาศดีครับพี่น้องครับ ลมเย็น พัดว่อยๆ ลมเย็นดี มื้อนี้ไลฟ์สดก็มีครับพี่น้องครับ พี่น้องที่มาอยู่ไกลมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรเข้าเบิ่งก็แล้วกัน กฎกติกาเก่าครับพี่น้องครับ เหมา 700 บาท นี่คือด้านหลังเวที ด้านหลังเวทีนี่ก็สิประมาณนี้ ต่างฝ่ายต่างเตรียมสิ่งเตรียมของ จัดสิ่งจัดของ แต่พ่อพญายังบ่ได้จัดเลยพี่น้อง ก็สิได้จัดหลังจากอัดคลิปนี้แล้ว ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง แฟนคลับ FC ได้ติดตามกัน แม่นบ่เจโฮม
จ้า
สิฟ้าวไปไส
ไผ
สิฟ้าวไปไส
บ่ฟ้าวต่อไฟจ้า
<laughs> เนี่ยพี่น้อง โอ้ นี่เต็นท์ นี่คือสิแม่นเต็นท์หมอลำบ่นี่ เต็นท์หมอลำ เต็นท์ใหญ่หมอลำ ป๊าด ชุดแหม ชุดไปได้มาแต่ไสมางามแท้หั่นนี่ ชุดนี่ มาปลูก ไปได้ชุดนี้มาแต่ไส โพดโพด มันคือเข้ากับเจ้าของจ้ะวะ เออ แต่ไปใส่ชุดมา มีชุดนี้เข้ากับเจ้าของ โอ้ คัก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  นี่คือด้านหลังเวที เต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง มาก็คือมานี่เลย เนี่ย ตอนนี้ขนก็กำลังเสียบ แผนกขนก็เสียบขนไป อันนี้แผนกตั้งเต็นท์ก็ย่างวนไปวนมา <coughs> นี่คือบรรยากาศด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับ เอาพี่น้อง มื้อแลงอย่าลืมฟ้าวมา ฟ้าวมาแต่เว็นครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเจ้ามายาวลำเพลินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ นี่คือความเคลื่อนไหวในช่วงนี้ นำมาให้พี่น้องแฟนคลับ FC ได้เบิ่งกันครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ